ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับเมื่อเห็นภาพนี้แล้วคงรู้ทันทีเลยว่ามันคือภาพของอะไร สวัสดีครับกับช่อง PjMok Channel อย่างที่ผมเกริ่นไปเลยนะครับว่าภาพนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักภาพนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นภาพหนึ่งครับที่เราเห็นบ่อยที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ซึ่งเราจะบอกได้ว่าใครเคยเห็นภาพนี้ บอกเลยว่าคุณไม่เด็กแล้วนะจ๊ะ โดยเฉพาะสายเกมเมอร์และสายคอมพิวเตอร์คงรู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามครับภาพภาพนี้นั้นเป็นภาพหนึ่งฮะที่จะปรากฏอยู่ที่พื้นหลังหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราๆนี่แหละ ถ้าใครเป็นคนยุคใหม่อาจจะไม่เข้าใจว่ามันคือภาพพื้นหลังของอะไร แต่ฮะ ถ้าหากว่าคุณเกิดมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็ หรือว่าก่อนหน้านั้น คุณจะเข้าใจอย่างดีเลยว่ามันคือพื้นหลังของ Windows XP ต้องบอกกันนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เด็กส่วนใหญ่ครับก็มักจะเล่น Windows เจ็ด Windows แปดจุดหนึ่ง Windows แปด รวมทั้ง Windows สิบ หรือบางคนอาจจะไปใช้ระบบปฏิบัติการอื่น แต่ Windows XP ครับเป็น Windows ตัวหนึ่งที่ปล่อยออกมาให้ใช้ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่ง XP เนี่ยก็มาจากคำว่า Experience โดยนำ XP จากคำว่า Experience นั่นแหละเอามาแปะ ซึ่งคำว่า Experience ก็แปลว่าประสบการณ์ ความรู้ที่มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย อย่างไรก็ตามครับ Windows XP นั้นก็ยุติการอัปเดตไปแล้วเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในส่วนของภาพพื้นหลังดังกล่าวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นภาพของนักถ่ายภาพท่านหนึ่งครับเขามีชื่อว่าชานโอเรีย ชานโอเรียครับเป็นอดีตช่างภาพของนิตยสาร National Geographic ที่เขานั้นอาศัยอยู่ใกล้กับเทือกเขานาแพ และเชื่อหรือไม่ครับว่าที่มาที่ไปของรูปดังกล่าวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ชานโอเรีย เจ้าของภาพถ่าย ตัดสินใจครับขับรถจากเมืองโซโยมาไปยังเมืองมาริน เพื่อไปพบกับแฟนสาว ระหว่างทางฮะเขาต้องผ่านกับหุบเขาที่มีชื่อว่านาปา ซึ่งช่วงนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นช่วงเดือนมกราคม เป็นช่วงที่แบบว่าฝนตก แต่ทว่าฟ้ากลับแจ่มใส อีกทั้งเขาเองต้องขับรถผ่านไร่องุ่นและก็ทุ่งหญ้าเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนั้นไร่องุ่นเนี่ยมันเป็นแค่เนินเขาโล่งๆฮะไม่ได้มีองุ่นอะไรโผล่ขึ้นมาเลย เป็นแบบเนินเขาที่มีความเขียวขจี ด้วย feeling แบบว่าขับรถผ่านเนินเขาแล้วแบบว่าเออมันสวยงามท้องฟ้าคือดีหญ้าคือเขียวขจีมากก็เลยจอดรถครับแล้วก็ลงจากรถไปเอากล้องหลังรถมาถ่ายกะว่าจะเอาไปขายเว็บไซต์ออนไลน์อะไรอย่างนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่ากล้องที่เขาใช้ถ่ายรูปนี้เนี่ยเป็นกล้องฟิล์มด้วย รู้สึกว่าจะใช้เป็นรุ่น Media Format Mamiya อาร์ ซี หกเจ็ด นะฮะแน่นอนแล้วครับเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วไปหาแฟนเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเอารูปดังกล่าวครับไปอัพลงเว็บเว็บหนึ่งมีชื่อว่าเว็บ Corbis ซึ่งผ่านไปไม่นานฮะเชื่อหรือไม่ครับว่าเว็บไซต์ดังกล่าวนั้นถูกซื้อกิจการไปโดย Microsoft ซึ่งซื้อไปในปี สองพัน และ หนึ่ง ปีให้หลังครับก็กำเนิดเกิด Windows XP เกิดขึ้น และเชื่อหรือไม่ครับว่าในช่วง หนึ่ง ปีก่อนที่ Windows XP จะกำเนิดเกิดขึ้นเนี่ย Charles O'Rear ครับได้รับการติดต่อจาก Microsoft ว่าจะมีคนมาซื้อภาพของเขาไปในราคาเกือบเกือบสามล้านบาท โดยเขาไม่ทราบมาก่อนนะครับว่าคนที่จะมาซื้อกับเขาน่ะคือบิลเกตซึ่งเป็นเจ้าของของ Microsoft อีกทีนึง โอ้พระเจ้า ซึ่งชาลส์ โอ’เรียร์ก็บอกนะครับว่าเออเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าใน Corbis เนี่ยมันก็มีรูปภาพแบบเยอะแยะมากมายมหาศาลบิลเกตต้องใช้เวลาขนาดไหนในการตามหาภาพเขาเจอเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่า Amazing สุดๆอะหลังจากการซื้อขายเสร็จสิ้นนะครับก็มีการนำรูปดังกล่าวไปใช้เป็นพื้นหลังของ Windows XP ซึ่งก็มีกระแสดราม่าเกิดขึ้นมากมายนะครับว่ารูปดังกล่าวนั้นนะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีการตัดต่อด้วยโปรแกรม Photoshop หรือมีการดัดแปลงด้วยวิธีการใดๆหรือเปล่า ตอนหลังครับเจ้าของภาพหรือว่าคุณชาโอเรียออกมาบอกนะครับว่าตัวเองไม่เคยทำการดัดแปลงภาพหรือว่าใส่อะไรเข้าไปเลย ถ่ายแบบไหนก็อัพแบบนั้น ฉะนั้นเรื่องการตัดต่อเรื่องการแก้ไขภาพใดๆก็แล้วแต่ไม่เคยทำจ้านางว่าแบบนี้ ทั้งนี้ครับนางยังเปิดเผยด้วยว่าภาพดังกล่าวนี้มีชื่อด้วยนะ ชื่อว่าภาพ Bliss หรือ Bucolic Green Hills หรือว่าเทือกเขาในบ้านนอกนั่นเอง สุดท้ายนี้นะครับเชื่อหรือไม่ก็ว่าภาพดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งภาพนะฮะที่ได้รับการโหวตว่าเป็นหนึ่งภาพที่คนเนี่ยเห็นมากที่สุดในโลก และถึงแม้ว่า Windows XP นะครับจะยุติการอัปเดตไปแล้ว แต่ว่าเรานั้นก็ยังคงเห็นรูป wallpaper ดังกล่าวนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะปัจจุบันนี้ Windows XP นั้นก็ยังตอบโจทย์การใช้งานของใครหลายคนอยู่ บ้างก็ว่าเล่นเกมลื่นกว่า Windows อื่นบ้างแหละ บ้างก็ว่าดีกว่าบ้างแหละ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกัน ที่สำคัญครับหลายคนเชื่อว่า Windows XP นั้นใช้งานง่าย รวมถึงเปิดเครื่องไวกว่า Windows อื่นๆ โดยเฉพาะ Windows รุ่นใหม่ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมเองเนี่ยใช้ Windows อะไรกันอยู่ แล้วก็ตั้ง wallpaper เป็นรูปดังกล่าวนี้หรือไม่นะครับ หรือว่าใครทันไม่ทันยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ และสำหรับครับคือเรื่องราวของ wallpaper ที่มีชื่อว่า Bucolic Green Hills หรือว่า Bliss ที่หลายคนนั้นเคยเห็นมาก่อน แต่อาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร นั้นก่อนจบคลิปนี้ฝากกระทืบไลค์ให้หมอด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย